ครับ มื้อนี้อาทิตย์พรสิมาเล่าเรื่องผีโพงครับ ผีโพงตาลุ่มให้ฟัง ตาลุ่มนี่เป็นคนทางภาคเหนือพี่น้องครับ เรื่องนี้กะมีคนเล่าให้ฟังก็คือพ่อใหญ่หลาดนะครับ ตาหลาดเว้าฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ทางภาคเหนือครับ ที่ทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ พี่น้องครับ เพิ่นบอกให้ฟังว่าตาลุ่มนะครับ ตาลุ่มก็เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละนะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาปงหาปลาคือกันล่ะพี่น้องครับ แต่ว่าลาว โอ้ ลาวสักยันต์พี่น้องครับ สักยันต์เต็มตัว เขาเอิ้นขาลาย สักขาเขาเอิ้นพวกทางนั้นเขาเรียกว่าขาลายนะครับ ลาวไปเคยเป็นนายฮ้อยมาก่อน ไปเรียนวิชาอาคมมา แต่พูดถึงเรื่องของคงกระพันชาตรีนี่ บอกให้เลยว่ามีดพร้าด้ามไม้นี่บ่ได้กินเหล้าแล้วครับ เลือดบ่ออกละนะครับ เพิ่นว่านะครับ แต่ว่าไปเฮ็ดอีท่าใดบ่ฮู้นะครับ ไปเป็นผีโพงนะครับ ไปเป็นผีโพงนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตาหลาดเพิ่นพ้อกับโตนะครับ พี่น้อง สมัยยังเป็นวัยรุ่น ยังเป็นผู้บ่าวส่ำน้อยนะครับ อดีตพ่อตาข่อยนี่แหละพี่น้องครับ ตอนนั้นลาวไปหาปลานะครับ ไปหาปลาหากบนะครับ เรื่องธรรมดาล่ะพี่น้องเนาะ มันเป็นการอยู่กินนะครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะ เว้าง่ายๆนะ คนทางใดก็คือกันล่ะพี่น้องครับ ยามค่ำคืนได้ตะเกียงแก๊สนะครับ ตะเกียงแก๊สสมัยก่อนมันบ่คือสมัยนี้ สมัยนี้จะมีแบบเป็นไฟฟ้าหรือว่าชาร์จแบตได้เด้ สมัยก่อนนี่สิเป็นตะเกียงแก๊สที่ใส่แก๊สเป็นก้อนเป็นก้อนนะพี่น้องครับ เอาน้ำ เอาใส่แล้วเอาน้ำใส่นะ แล้วก็เปิดแก๊สแล้วก็ไฟจุดนะ ลาวก็ออกไปหา ไปกับหมู่นะครับ ไปกับหมู่ ออกไปหานี่ล่ะ หากบหาเขียดนี่แหละครับ ตามไฮ่ตามนานี่แหละ ทางภาคเหนือก็มีเด้ แต่ว่าเขาสิมีภูเขาเด้ บ้านเขานะครับ สิมีภูเขา ช่วงนั้นก็สิเป็นช่วงหน้าฝนนี่แหละพี่น้องครับ ก็สิเป็นเดือน 6 เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิตกคือกันบ่นะครับ ลาวก็ออกไปกับหมู่ลาวนี่ละ เสี่ยวลาวนี่ละนะ แต่ว่าพ่อใหญ่หลาดนี่ลาวบ่อยู่เลยครับ ลาวเสียชีวิตแล้วนะครับ หลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้เว้าฟัง แต่สมัยผมไปอยู่อุตรดิตถ์นะ ลาวไปหากบหาเขียดพี่น้องนะครับ ไปค่อยหาไป เอ๊ะ เสียงกบเขียดละงม แต่ว่าบ่พ้อ บ่พ้อกบพ้อเขียดพี่น้องครับ พ้อหมู่กะได้บ่หลายคือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ได้หลายพี่น้องครับ ได้หลาย ทีนี้ พอลาวหาไปหาไป พากันหาไป พ้อคนกำลังจับกบจับเขียด จับกบจับอึ่งสินะ นะครับ แต่ว่าแปลกเด้ แปลกว่าเป็นหยังมีไฟออกจมูก มีไฟออกจมูก วือวือออกหูออกปากอะนะ ตากะแดงๆ เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้ากันเนาะ เอ้ย มันบ่แม่นเด้ เพิ่นว่า นี่จะเป็นผีอยู่เด้ เพิ่นว่า เป็นผีโพง ก็เลยพากันกลับบ้าน กลับบ้านที่นี่ ไปเว้าให้นี่ล่ะ เพิ่นฟังนี่ล่ะ เว้าผู้ใดฟังครับ เว้าให้ตาลุ่มฟังนี่ล่ะ ตาลุ่มเลยว่า ไอ้หมู่เจ้าเนี่ยไปเห็นหน้าเห็นตาเขาบ่ล่ะ บ่ บ่ได้เห็น แต่ว่าเบิ่งเห็นไกลๆ แต่ว่ามันมืด แต่ว่าเห็นฮู้ว่ามีไฟออกหูออกปากออกจมูก ตานี่แดงๆ เลยเพิ่นว่า นะครับ จำได้รูปร่างได้บ่ จำบ่ได้ มันมืด เพิ่นว่า ตาลุ่มกะยิ้ม ยิ้ม ที่นี่ยามมาอีกหลายคืนนะพี่น้องครับ คนสมัยก่อนนี่เขากะมีวิชาเด้ครับ มีวิชาอาคมคือกัน เขากะทั้งปุ่นนะ แล้วแต่ เพราะว่าตาหลาดนี่แกเป็นนักเลงเด้นะครับ อดีตพ่อตาข่อยนี่เป็นนักเลง เขาเรียกว่าเป็น เอา พูดง่ายว่าเป็นผู้มีวิชา เรียนวิชา มีครูบาอาจารย์คือกัน ก็บ่ย้านนะพี่น้องครับ ไปอีกสองสามคืนไปพ้ออีกล่ะ ไปพ้อบัดนี้ ไปพ้อ เพราะว่าผีโพงตาลุ่มนี่มาขโมยปลาเพิ่น เพิ่นใส่เบ็ดเอาไว้นะ ใส่เบ็ดเอาไว้ นี่ก็ถือดาบไปเลยนะครับ ถืออีดาบไปละไป เลยบอกว่า เอ้ย มาลักปลาบ่ เพิ่นว่า ตอนนั้นยังบ่ฮู้ว่าเป็นผีเด้พี่น้องครับ ยังบ่ฮู้ว่าเป็นผี หันมาพี่น้องครับ หันมาบัดนี้ ตานี่แดง จมูกนี่มีไฟออกสีเขียว ออกหูออกปาก จำได้ครับ จำได้ว่าเป็นตาลุ่ม จำได้ว่าเป็นตาลุ่มเลยว่าซั่น แล่นเลยพี่น้องครับ แล่นเลยบัดนี้ พากันแล่นบัดนี้ ไปกับหมู่สองคนนะครับ แต่ว่าเขาไปใส่เบ็ดไว้นะ เขาไปใส่เบ็ด ไปวางเบ็ดไว้ ฮู้เลยว่าเป็นตาลุ่มบัดนี้นะครับ พี่น้อง เพราะว่าหน้าคือตาลุ่มเพิ่นว่า ไปเว้าให้ผู้ใดฟังก็ ไปเว้าให้สมภารฟัง โอ้ย เพิ่นเป็นเวรเป็นกรรมเพิ่นเถาะ อย่าไปเฮ็ดเพิ่น ถ้าฮู้แล้วก็เฮาก็บ่ไปยุ่งไปหยังเพิ่นเด้อ เพิ่นว่า หลวงพ่อว่านะ อยู่วัด เอารดน้ำมนต์ รดน้ำมนต์ให้ เสนียดจัญไรจะได้ออก ฮู้แล้วครับว่าเป็นตาลุ่ม ถ้าผีโพงเนี่ย ถ้าผู้ใดฮู้ว่าผู้นั้นผู้นี้เป็นผีโพง มันสิตายเด้พี่น้องครับ มันสิตาย พวกนี้เขาเลี้ยงว่านไปพร้อม ปลูกว่านผีโพงไปพร้อม มันสิเป็นมีผีโพงวิชาพร้อม ผีโพงที่ปลูกว่านผีโพงไปพร้อมนะครับ เขาก็เลยบ่ไปยุ่ง ฮู้ละเป็นผีโพงว่าเป็นพ่อใหญ่นี่ เอาไปเอามาประมาณจักบ่กี่มื้อ ได้ยินข่าวว่าตาลุ่มตายนะครับ พี่น้อง เขาว่าตาลุ่มตาย เขาก็เลยไปเบิ่งกระท่อม เพราะทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะเป็นกระท่อมเด้พี่น้องครับ ส่วนมากเขาจะปลูกเป็นกระท่อมนะครับ กระท่อมกะข้างในก็สิเป็นหม่องอยู่หม่องกินหม่องเฮ็ดกับข้าว มันก็สิเป็นห้องรวมเด้ บ่มีเป็นห้องเป็นห้องคือบ้านเฮานะ เขาก็เลยเข้าไปเบิ่งว่าตาลุ่มตาย โอ้ เพิ่นว่าตาลุ่ม คือคนจนขึ้นอืดอะพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องครับ นี่คือเรื่องราวของผีโพงตาลุ่มพี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้มันมีหลายอย่างครับ มันอยู่ที่กรรมเวรนะครับ เป็นกรรมนะครับ ที่สร้างมานะครับ พี่น้องเนาะ เอา กัมมุนา วัตติโลโกครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกท่านมีความสุขโชคดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ